สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งจะพามาทำกองตุ๊กกันนะคะ เหรียญโปรยทานกองตุ๊กของเรามีหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีไม้ตีนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งพี่กุ้งทำไม้ตีไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่มั่นใจว่าจะเอาแบบไหนดี พอใส่ไม้ตีแล้วรู้สึกว่ามันรก ก็เลยใส่ไว้แบบเดียวไว้ให้เพื่อนๆดูเนาะ เผื่อเพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ของเราจะมีริบบิ้น 6 มิล ยาว 20 นิ้ว 6 เส้น แบบนี้นะคะ พับครึ่งตัดปลายแหลมทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็จะมีสังวาลใหญ่ 2 อัน มีดิ้นเส้นใหญ่ 1 เส้น ความยาวเท่าไหร่เดี๋ยวพี่กุ้งลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นมุกเส้นไข่ปลาขนาด 3 มิลนะคะ ใช้ 2 เส้นนะคะ แล้วก็จะมีสังวาลพลอย 2 อัน แล้วก็จะมีลูกปัดขนาด 5 มิล 10 เม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวกองกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวกองกัน ริบบิ้นพับครึ่งนะคะ หยิบขึ้นมา 1 เส้น เดี๋ยวรายละเอียดอุปกรณ์ขนาดยาวเท่าไหร่เดี๋ยวพี่กุ้งลงให้นะคะ เส้นที่ 2 ครอบทับเส้นที่ 1 แบบนี้นะคะ เส้นที่ 3 ครอบทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ครอบทับเส้นที่ 3 อย่างนี้นะคะ ครอบเป็นการครอบทับวนขวา เส้นที่ 5 ครอบทับเส้นที่ 4 แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่ 6 ให้เพื่อนๆสอดเข้ามาในเส้นแรกเนี่ยค่ะ จะมีช่องอยู่เนาะ ให้สอดเข้าไปแบบนี้ เสร็จปุ๊บอ้าเขาออกแล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นที่ 5 ใส่เข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บดึง จัดระเบียบเขานิดนึง แบบอย่างนี้เขาเรียกฐาน 6 นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมา 1 เส้นนะคะ หยิบเส้นบนขึ้นมา 1 เส้นแบบนี้เนาะ แล้วก็พาดไปแบบนี้ เส้นที่ 2 พาดทับไปเลยค่ะ ให้เพื่อนๆพาดทับวนขวาไปเลยนะคะ ขอบของริบบิ้นจะอยู่ตรงริมแบบนี้นะคะ ตรงกลางจะโบนะคะ ครอบทับบนไปเลยค่ะ เส้นสุดท้าย ชึบ พอเส้นสุดท้ายให้เราสอดเก็บเข้ามาในช่องนี้นะคะ ชึบ แล้วดึงเลย แล้วก็กดเขา เขาจะหยุ่นๆขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เสร็จปุ๊บพอได้อย่างนี้แล้วหยิบขึ้นมา1เส้น เส้นที่2พาดทับเส้นที่1เส้นที่3พาดทับเส้นที่2เส้นที่4พาดทับ จากริบบิ้นเส้นที่4พาดทับไป เส้นที่5เราจะพาดทับกัน5เส้น นะคะ เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆปล่อยเส้นล่างลงหยิบเส้นต่อไปพาดทับปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับทำแบบนี้วนไปให้หมดเลยค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงแล้วก็หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลงหยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลงทำวนไปให้หมดเลยนะคะ ระวังตรงนี้หลุดนะดึงเขาหน่อย นี่ก็พาดทับ นี้นะ เสร็จปุ๊บน้องจะเหลือ5เส้นอย่างนี้นะคะให้เราปล่อยเส้นล่างลง ปล่อยเส้นล่างลงไปแล้วเพื่อนๆหันมาดูด้านนี้ด้านหลังจะมีช่องอยู่ค่ะ1 2 3 4 4ช่องนี้จะเป็นที่อยู่ของริบบิ้น4เส้นนี้นะคะเสร็จปุ๊บให้เราหยิบเส้นแรก สอดเข้าไปในช่องแรก สอดเข้าไปในช่องแรกแบบนี้นะ เส้นที่2เข้าช่องที่2นะคะ เส้นที่3เข้าช่องที่3เส้นสุดท้ายเส้นที่4สอดเข้าช่องที่4อย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆหงายแบบนี้แล้วเพื่อนๆลองเช็คดูว่าทุกช่องมีริบบิ้นโผล่ออกมาไหม จะไม่มีริบบิ้นทับซ้อนกันนะคะ น้องจะไม่ไปแย่งใครอยู่นะพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ นะให้เพื่อนๆหยิบมา1เส้นนะคะเส้นหยิบมา1เส้นข้างหน้าเขาเราจะนับเป็นเส้นที่1แล้วก็เส้นที่2เราจะพาดทับเส้นที่1แบบนี้ แล้วมุดใต้2มุดแล้วเอาขึ้นมาเลยค่ะ ทับ1มุด2ทับ1มุด2แบบนี้วนไปเลยค่ะ พอมุดแล้วเราก็เอาขึ้นมาเลย ทับ1มุด2ทำวนไปให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะสานเหมือนหม้ออวย ถ้าเพื่อนๆทำเป็นแล้วสานแบบนั้นได้เลยนะคะ เส้นจะเยอะนิดหนึ่ง ชึบ ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวนะอีกนิดนึง พอได้แบบนี้แล้ว พอเราสานเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ดึงให้กระชับได้เลยค่ะ เพื่อนๆดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้กระชับจนได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมา1เส้นแล้วนับ 1 2 3 4 แล้วพาดใต้ แล้วเราก็หยิบเส้นถัดไป เส้นถัดไปถ้าเราเนี่ยค่ะ ก็จะโผล่เอาช่องถัดไปแบบนี้เลยเนาะ แต่พี่กุ้งชอบนับจนชินละ หยิบเส้นถัดไป 1 2 3 4 ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้วนไปให้หมดเลยนะคะ พาดใต้4เส้นเนาะ หยิบมา1เส้น แล้วก็พาดใต้4เส้น อย่างนี้นะคะ หยิบมา1เส้น 1 2 3 4 หยิบมา1เส้น 1 2 3 4 พอหมดแล้ว ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ เขาจะมีช่องอยู่ 1 2 3 4 4 ช่องนะคะ 4 ช่องนี้จะเป็นที่อยู่ของเจ้าริบบิ้น 4 เส้นนี้นะคะ ให้เราเริ่มจากเส้นนี้เลย เส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปในช่องที่1 แบบนี้ สอดเข้าไปในช่องที่1 แบบนี้ เส้นที่2 เส้นที่2เนี่ยจะสอดช่องที่1แล้วทะลุ2เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปแต่อย่างนี้นะคะ เส้นที่3 ก็คือสอดตั้งแต่ช่องแรกเลย แล้วก็ไปออกช่องที่3นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4เนี่ยค่ะ พอได้อย่างนี้เราก็ดึงให้กระชับนิดนึง แล้วก็สอดเก็บ สอดเก็บทางนี้ก็จะเป็นการสอดเก็บแนวเขาเลย เนี่ยแนวริบบิ้น แนวเขาเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสอดเก็บไปเลย ชึบ เพื่อนสอดเก็บให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมเหรียญไว้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องใส่เหรียญเลย สอดเก็บให้หมดเลยค่ะ พอสอดเก็บหมดแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับ แล้วเดี๋ยวเรามาสอดเก็บด้านบนกันอีกนะคะ พี่กุ้งชอบเอานิ้วแหย่เข้าไป ให้เขาโดนนิ้วเราซะแล้วก็แล้วกัน เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาสอดเก็บด้านบนกันนะคะ สำหรับการสอดเก็บด้านบน แนวเขาเราไม่นับนะคะ เราจะนับเส้นข้างหน้าเขาเนาะ 1 2 3 4 ก็จะไปโผล่ช่องที่4นะคะ อย่างนี้ ให้เพื่อนๆสอดเก็บให้หมดเลยนะคะ ดันไปเขาก็โผล่แล้วค่ะ เอาจริงๆ อย่างนี้นะคะ สอดเก็บให้หมดเลยค่ะ พอสอดเก็บเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แล้วเรามาสอดเก็บอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ สอดเก็บแนวเขาได้เลยนะคะ สอดเก็บแนวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสอดเก็บให้หมดเลยนะคะ พอสอดเก็บเรียบร้อยแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดริบบิ้นส่วนเกินกัน ตัดออกให้หมดเลยนะคะ สำหรับการตัดริบบิ้นส่วนเกินถ้าเพื่อนๆมีกรรไกรปากโค้งก็จะดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ ตัดให้หมดเลยค่ะ พอตัดริบบิ้น ส่วนเกินออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราใส่เหรียญกันเลยดีกว่า กันลืมค่ะ พี่กุ้งใส่2 บาท ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาติด ตัว สังวานไข่ปลากัน ไม่ใช่สังวานไข่ปลามุกเส้นไข่ปลานะคะ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เป็นเกณฑ์ เนี่ยค่ะ จุดข้างบนเนาะ เราจะติดแนวจุดข้างบนตรงนี้ค่ะ เป็นเกณฑ์ น้องจะได้เท่ากันนะคะ แต้มกาวไปเลย มุกเส้นไข่ปลาเพื่อนๆไม่ต้องตัดเส้นเป็นเส้นตามขนาดที่พี่กุ้งให้ไว้นะ เพราะว่าบางทีอะ เราอาจจะสานตัวแน่นไปหลวมไปเนาะ ถ้าเราตัดไว้อะเดี๋ยว ถ้าเหลือ ก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าบางทีมันอาจจะไม่พอได้นะคะ เพื่อนๆก็ทำทั้งเส้นยาวๆอย่างนั้นแหละ ที่พี่กุ้งให้ขนาดไปอะเอาไว้ให้เพื่อนๆ จะได้ซื้อของถูก นะคะ ว่าจะต้องใช้กี่เมตรเนาะ อย่างนี้เพื่อนๆแปะให้รอบเลยนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเกณฑ์จุดนี้เหมือนกันนะคะ พอติดมุกเส้นไข่ปลาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดดิ้นเส้นใหญ่กันนะคะ ดิ้นเส้นใหญ่ ให้เพื่อนๆติดแบบซิกแซกค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งทำเดี๋ยวพี่กุ้งเอานี้ชี้ให้ดูนิดนึงเนี่ยค่ะ อย่างนี้เห็นเนาะเนี่ยค่ะแนวซิกแซกอย่างนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆตามแนวเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เส้นแรกเลย ไม่ต้องลากกาว ตลอดก็ได้นะคะ จะได้ไม่เห็น ไม่เห็น คราบกาวเนาะเนี่ยค่ะ เราแต้มข้างบนแล้วเราก็มาแต้มข้างล่าง ใช้เส้น ของริบบิ้นเป็นเกณฑ์นะคะ นิ้วพี่กุ้งบังหมดเลย แค่นี้พออย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บอีกอันหนึ่งเราก็เอาขึ้นไปตรงนี้ อย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆแต้มกาวข้างบน ชึบ ไม่ต้องลากเส้นนะคะ แต้มข้างบนดีกว่าจะได้ไม่เห็นคราบกาว อย่างนี้นะ มือกดไว้นิดนึง อย่างนี้ ทำไปให้ครบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ซิกแซกลงมาตรงนี้เนาะ เราก็แต้ม พี่กุ้งทำตลอดตัวคลิปจะยาวมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ชึบ อย่างนี้นะคะ พี่กุ้งขอหยุดคลิปเอาตอนที่รอกาวแห้งเนาะ จะได้ไม่ยาวจนเกินไป ซิกแซกไปเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับดิ้น เดี๋ยวพี่กุ้งก็ให้ความยาวไว้เหมือนกัน แต่เวลาทำเพื่อนๆไม่ต้องตัดเป็นเส้นตามความยาวของพี่กุ้งนะ แล้วก็แต้มมุมนี้ พี่กุ้งขอต๊อปคลิปตอนเวลารอกาวแห้ง มันจะเป็นการซิกแซก เดี๋ยวนะคะ ซิกแซกแบบเว้น เดี๋ยวพี่กุ้งเอาให้ดูเนาะ เว้น ซิกแซกแบบเว้น2ช่องอะค่ะ มองแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเลย แต้มกาวเยอะ ชึบชึบ เดี๋ยวตอนท้ายก่อน เดี๋ยวติดเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งเอาให้ดูว่าจะเว้นกี่ช่องเนาะ ไม่ใช่ซิกแซกทุกแนวนะคะ เหลืออันสุดท้ายแล้ว ก็แปะไป เดี๋ยวนะคะ นิ้วพี่กุ้งบังมิดเลย ติดดิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่กุ้งจะบอกว่า เนี่ย อย่างเราเริ่มต้นใช่ไหมคะ เริ่มต้นตรงนี้เนาะ ลงมา เขาจะเว้นขึ้นไปแล้วก็ลง จะเว้นประมาณอย่างนี้นะคะ ทำวนไปให้หมดเลย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาติดตัวลูกปัด 5 มิลกัน ลูกปัด 5 มิลก็ให้เพื่อนๆอ่ะ ให้เอาด้านที่เป็นรูไว้ด้านข้างนะคะ เนี่ยเวลาติดอ่ะ ติดด้านข้างอย่างนี้ เอาด้านที่เป็นรูไว้ด้านข้างเนาะ จะได้โชว์ตรงนี้นิดนึง ให้เพื่อนๆติดทุกอันเลยนะคะ ติดตรงนี้ตามเส้นที่ตรงนี้ค่ะ ตามเส้นที่เขาโค้งตรงนี้เนาะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ให้เอาด้านรูไว้ด้านข้าง เพื่อนๆติดแบบนี้ไปให้ครบทุกโค้งเลยนะคะ พอติดทุกโค้งเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ให้เรา ตัวลูกปัดจะเหลืออยู่2อันเราจะมาติดเป็นที่วางกันเนาะก็เนี่ยค่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะ เอาแต้มกาวไปให้ตรง อย่างนี้ ให้ตรงกับลูกปัดเม็ดนี้เนาะแล้วก็เอาด้านข้างเหมือนเดิมนะ ด้านข้างตัวรูอะค่ะ เอาไว้ด้านข้างอย่างนี้ เราจะทำเป็นที่วางกองกันนะคะ เห็นนะ อีกเม็ดหนึ่งเราก็ติดนี่ก็ได้ ให้เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ ด้านหนึ่งนะคะ จะได้เป็นที่วางกองลูกปัดก็เล็กมาก อย่างนี้นะคะรอกาวแห้งนิดนึง ด้านหนึ่งจะมี4เม็ดแบบนี้เอาไว้สำหรับวางกองแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาปิดสังวานตัวนี้กัน ก็ให้เพื่อนๆเอาสังวานพลอยพี่กุ้งขี้โกงแอบแปะไปแล้วนะคะ สังวานพลอยแปะตรงกลาง เสร็จปุ๊บเอากาวทา ตรงปากเพื่อนๆอย่าลืมใส่เหรียญนะคะ ถ้าลืมใส่ตอนนี้เลย แล้วก็แปะไปเพื่อนๆแปะแบบนี้2ด้านเลยนะคะ แปะแบบนี้2ด้านเลย พอแปะเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เวลาวางก็วางแบบนี้ได้เนาะกองตุ๊กจะเป็นเอาไว้ตีมือแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทำไม้นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งลงขนาดไว้ให้นะคะ ไม้เราก็ใช้ลวดเบอร์22ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีลวดตัวนี้ ลวดกลมเงินทองตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือพานน้ำมนต์พี่กุ้งยังไม่ได้ทำคลิปเลย ลวดกลมตัวนี้ก็ได้นะคะ ให้ใช้ สำหรับไม้กองเนาะให้ใช้ลูกปัด5มิล1 2 3 4 5 6 7 7 เม็ดตัวนี้จะเป็นลูกปัดมะยม6มิลนะคะ ถ้าเผื่อใครอยากทำไม้แต่พี่กุ้งกลัวมันรกพี่กุ้งก็เลยเลือกที่จะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ไว้แบบนี้เนาะชึบ น้องก็จะตั้งได้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นไม่มีไม้ใช้มือตี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กองตุ๊กของเรา ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ